เองรู้ไหมปัญหาของการใช้ร่มบังแดดหน้ารถยนต์แล้วที่มาบอกว่ากันแดดได้ไม่ดีอะเพราะอะไร
เพราะว่าอะไรอ่ะ
ก็เพราะว่าที่สั่งไปอะมันไม่ใช่รุ่นหนาพิเศษไงแต่รุ่นนี้หนาพิเศษ เดี๋ยวจะให้ดูนะว่ากันแดดได้ดีขนาดไหน
ไหนลองใช้ให้ดูหน่อยสิ
ได้เดี๋ยวจะมาทำให้ดูนะว่ารุ่นนี้คือสามารถกันแดดได้แบบดีมากร่มกันแดดหน้ารถยนต์รุ่นนี้เขาจะเป็นรุ่นหนาพิเศษ ตัวนี้แสงจะไม่ลอดผ่าน วิธีการใช้งานก็ง่ายมาก เพียงแค่กาง แล้วตัวเองดูดิ ไอ้ตรงสีเงินเงินตรงนี้เขาจะเป็นแผ่นสะท้อนรังสี UV ตัวเองดูเห็นไหมเขาบอกแล้วคือแบบแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดอะ จะสามารถป้องกันแสงแดดที่ลอดผ่านลงมาได้เป็นอย่างดี จอดรถในที่ที่แสงแดดจ้า หรือว่าไม่มีที่จอดรถอะคือแบบใช้ตัวนี้แล้วสบายใจสำหรับใครที่ไม่มีที่จอดรถ หรือว่าต้องจอดรถกลางแดดเป็นประจำแนะนำร่มกันแดดรุ่นนี้เลยค่ะ ราคา100กว่าบาทเท่านั้นเอง คือเป็น item ที่แบบคุ้มอ่ะ เดี๋ยวเขาแปะพิกัดไว้ให้นะคะ มุมล่างซ้ายไปกดกันได้ค่ะ